สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับผู้ช่วยแพทย์แผนไทยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำท่าที่อ่าเป็นท่ายืดสะบักนะครับหรือว่ากล้ามเนื้อรอมบอยนะครับใครที่มีอาการตึงสะบักเนาะปวดแบบตามร่องสะบักก็จะอยู่ประมาณนี้ครับอ่ะ เนี่ยบริเวณเนี้ย อันนี้เป็นท่ายืดนะที่ผมจะสอนในวันนี้จะให้ทั้งหมดสามท่านะครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ท่าที่หนึ่งนะครับท่าที่หนึ่งก็คือเราจะทำแบบนี้นะ เราจะทำท่าละสามเซตนะครับทั้งหมดแล้วผมจะทำหนึ่งเซตสิบครั้งนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยอ่ะท่าที่หนึ่งทำแบบนี้นะครับ แปะมือไว้บนศีรษะอย่างนี้นะครับบีบศอกก็หากันแล้วเวลาอ้าอ้าให้สุดเลยหนึ่ง อ่ะ สอง สามเห็นไหมครับจะเป็นการยืด สี่ ห้านะครับผม หกนะครับ เจ็ดนะครับ แปดนะครับ เก้า สิบนะครับโอเค แล้วก็มาท่าที่สองนะครับท่าที่สองผมจะใช้เป็นการหมุนแขนนะครับผมเรากางแขนออกนะ เห็นแขนเนาะ อ่าเห็นเห็นแขนไหมครับ อ่าเห็นแขนนะครับ กางแขนออกนี่นะ สิ่งที่เราทำก็คือแค่หมุนหมุนแขน ปุ๊บเห็นไหมถ้าเราหมุนแขนปุ๊บฝ่ามือเราจะหงายขึ้นแล้วบิดกลับก็จะคว่ำมือนะครับผมทำสิบครั้ง สองนะครับ เห็นไหมสะบักทำงานสาม สี่นะครับผม ห้า หกนะครับ เจ็ดนะครับอ่ะแปด เก้านะครับ สิบอ่าบิดให้มันสุดๆไปเลยแล้วก็ ปล่อยนะครับอันนี้คือสิบครั้งเท่ากับหนึ่งเซตนะครับทั้งหมดจะทำท่าละสามเซตนะทั้งหมดโอเคท่าที่สองเรียบร้อยนะครับ โอเคครับแล้วก็มาท่าที่สามนะท่าที่สามผมจะนอนบนเตียงแล้วทำให้ดูนะท่าที่สาม เราจะทำแบบนี้นะ นอนราบลงไปเลยครับผมอ่ะแล้วก็ทำแบบนี้ชูนิ้วโป้งขึ้นเหมือนเหมือนกดไลค์แล้วก็ขยับขึ้นหนึ่ง สองนะครับ สามนะครับ สี่ ห้า หกนะครับ เจ็ดนะครับ แปด เก้านะครับ สิบอ่าท่าที่สามนะครับสามเซตเท่ากันนะ อ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับท่าที่สามอ่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับท่ายืดอ่ากล้ามเนื้อสะบักนะครับหรือเรียกว่าลอมบอยนะครับอ่าถ้าใครอยากได้สาระความรู้ดีๆอีกก็ติดตามเข้ามาช่อง MOR KOOK หมอไทยเยอะๆนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ